ในช่วง On the Green สัปดาห์นี้ครับผมพาทุกท่านมาอยู่กันที่สนามบอลลี่เชียหรือว่าบ้านละกาดนั่นเองนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่กรีนหลุมสุดท้ายหลุม 18 นั่นเองนะครับวันนี้สนามค่อนข้างสมบูรณ์นะครับแดดไม่ร้อนแล้วก็ลมค่อนข้างเย็นนะครับ วันนี้ครับ On the Green ครับผมจะพูดถึงในเรื่องของการพัตต์ครับแต่ในเรื่องของการพัตต์นะครับหลายๆคนนะครับก็มีปัญหาครับว่าผมพยายามจะทำให้พัตต์แนวเส้นตรงบ้างเส้นโค้งบ้างอะไรแบบนี้นะครับแต่บางคนเนี่ยพยายามเป็นเส้นโค้งและอยากเป็นเส้นตรง หรือบางคนเนี่ยอยากเป็นเส้นตรงแต่ดันเป็นเส้นโค้งทั้งนี้ทั้งนั้นครับมันมีเรื่องของวิธีการ set up เข้ามาเกี่ยวข้องแต่ในที่นี้เนี่ยผมจะพูดถึงในเรื่องของน้ำหนักเท้าแล้วกันนะครับซึ่งมันจะค่อนข้างลิงก์กับวงสวิงนะครับมันจะคล้ายกันสามารถ adapt ใช้กันได้หมายความว่านะครับนักกอล์ฟเนี่ยครับผมเจอนะครับนักเรียนที่เข้ามาพยายามพัตต์เป็นเส้นตรงนะครับ ยืนใกล้ก้มตัวเยอะพยายามให้แนวไม้ออกเป็นเส้นตรงแบบนี้นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาเข้าเครื่องมาเนี่ยวัดมาปุ๊บจะเกิดการเข้าในการเข้าในนี้ครับมันมีในเรื่องของการ set up โดยที่ให้น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ส้นเท้านะครับในกรณีที่ยืน set up นะครับน้ำหนักห้อยอยู่ที่ส้นเท้านะครับแน่นอนตัวเราจะถูกดึงไปด้านหลังเวลาขึ้นไม้นะครับไม้ก็ต้องเดินทางเข้าข้างในถึงแม้ว่าคุณพยายามจะ force ใช้มือนะครับในการลากออกยังไงครับน้ำหนักตัวกับมวลทั้งหมดนะครับมันเยอะกว่ายังไงก็ทำให้แนวไม้ของคุณเข้าไปด้านในนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ดีนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับการ set up ที่ถูกต้องครับในน้ำหนักของเท้านะครับจะต้องอยู่ที่จมูกเท้านะครับทั้งเท้าซ้ายและทั้งเท้าขวาจมูกเท้าก็คืออยู่ประมาณนี้ ball of foot นะครับตรงโคนนิ้วแบบนี้นะครับไม่อยู่ปลายนะครับเช่นเดียวกันถ้าเราในทางกลับกันถ้าเราอยู่ปลายเท้าล่ะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาปลายเท้าปุ๊บ จะถูกดันออกเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราต้องการแนวพัตต์ที่คุณต้องการอันดับแรกเลยครับ basic น้ำหนักต้องอยู่ตรงจมูกเท้านะครับถ้าคุณซ้อมอยู่ที่บ้านนะครับอาจจะใช้ alignment stick ก็ได้ครับเอาวางไว้แล้วก็ใช้จมูกเท้าเนี่ยเหยียบไว้นะครับแต่ถ้าเป็นสนามกรีนซ้อมพัตต์ก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่าจะเกิดความเสียหายกับบนผิวกรีนได้นะครับลองเช็คดูนะครับว่าคุณมีตำแหน่งนะครับน้ำหนักที่กดที่เท้าซ้ายและขวาถูกต้องหรือไม่นะครับ ลองดูนะครับไม่แน่นะครับการแก้ปัญหาจากเท้าแบบนี้ก็ทำให้แนวไม้คุณเปลี่ยนไปนะครับอย่างที่บอกครับสามารถ adapt ไปใช้กับวงสวิงได้นะครับผมยังไงลองไปทำกันดูนะครับเพราะนี่คือทั้งหมดในช่วงของ On the Green ในสัปดาห์นี้ครับ